โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Honda ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะฮะ สี Tricolor ซึ่งเป็นรถของผมเองนะครับผม นี่ชุดบนเลยนะฮะ อันดับแรกที่จะรีวิวคือแฮนด์ไทเทเนียมนะฮะ แล้วก็ตุ๊กตาแฮนด์ทองน้ำเงินนะครับตรีมเดียวกับไทเทเนียมเลย แล้วก็มือเบรกแล้วก็คลัตช์นะฮะ สีทองสามารถยื่นปรับระดับได้ของ แอล แอนด์ พี และสามารถพับได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ฝาปิดปั๊มบนสีทอง พร้อมตัวล็อกสายเบรก แล้วก็สายตั้งคลัตช์นะฮะ แล้วก็ประกับที่ตัวล็อกประกับสีทองสองข้าง แล้วก็นี่ฮะกันสะบัดของไฮเฟอร์โปรพร้อมขาจับของเกนมะนะฮะ ก็น็อตไทเทเนียมทุกส่วนนะฮะข้างบน อ๋อ นี่ลืมลืมนี่สวิตช์ของไฟโปรเจคเตอร์นะฮะ ตัวนี้เดินแยกมาอีกที แล้วก็น็อตไทเทเนียมทุกจุดนะฮะ น็อตไทเทเนียม เป็นน็อตเลดเดียน็อตเลดชุบสีไทเทเนียม ส่วนเป็นข้างหน้าฮะ ข้างหน้านี่คือชิวหน้านะฮะของโมตีฟนะฮะ แล้วก็น็อตไทเทเนียมสี่ตัว แล้วก็แหวนรองน็อตหน้าสีทอง สร้างความโดดเด่นให้ชิวฮะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่าง นี่เป็นฟิล์มฮะ ฟิล์มไทเทเนียมนะฮะ แปะหลอกๆตาไปงั้นแหละ และนี่ฮะ balance โช้คของ Seven Speed พร้อมน็อตไทเทเนียมสี่ตัว พร้อมแหวนด้วยนะฮะ นี่โดดเด่นไปอีกแบบ ชุดล่างครับ <coughs> ชุดล่างนี่จะเป็นปั๊มนะฮะ ปั๊มนี่จะเคลือบไปด้วยน็อตไทเทเนียมทั้งชุดเลย แล้วก็จาน โอเคฮะ บังโคลนด้วย เป็นน็อตไทเทเนียมหมดเลย ตัวละสี่สิบห้าสิบครับผม ไม่แพงหรอก และนี่ก็คือการ์ดหม้อน้ำนะฮะ สแตนเลส งานปกติครับผม นี่สติกเกอร์ปกตินะฮะ และนี่ฮะ ภูมิใจนำเสนอถามกันมาเยอะที่สุด คอท่อครับ มันเป็นคอท่อเดิมนะฮะ ซึ่งเอาไปชุบสีไทเทเนียมมา ใช้ระยะเวลาในการทำทั้งหมดเจ็ดวันครับผม ใช่ครับ <coughs> ทำเจ็ดวันเลย ไทยมาเป็นปีแล้ว ยังไม่ลอกไม่ซีดเลยฮะ ดูได้ เนียนกริบทุกอย่าง นี่ก็จะเป็นตรงแคร้งนะฮะ ไล่น็อตไทเททุกส่วนนะฮะ แล้วก็น็อตจานไฟนะฮะ สีเงิน แล้วก็นี่ฮะน็อตอุดฝาน้ำมันเครื่อง และจุกอุดสวิงอาร์มนะฮะ เป็นแกนเลย ทุกส่วนก็จะเป็นน็อตด้วยไทเทเนียมนะฮะ นี่ก็แคปซูลนะฮะ น็อตไทเทเนียม แล้วนี่ก็คือ slip-on นะฮะ ไทเทเนียมของแท้ของชาเวียเอ็กซอร์นะฮะ แต่ผมสติกเกอร์มันหลุดไป ก็เลยไม่ได้แปะไว้ ลั่นฮะท่อตัวนี้ แล้วก็ปั๊มชุดหลังนอนในน็อตไทเทเนียมเหมือนกันนะฮะ ทุกส่วนเลย แล้วก็มาตรงนี้ฮะ ส่วนแผ่นป้ายทะเบียน แผ่นป้ายทะเบียนนี้ใช้เป็นกาว สาม เอ็ม ยึดเอานะฮะ ไม่ได้ใช้อะไรยึดเลย เป็นแปะสองหน้าแปะยัดเข้าไปเลยนะฮะ ประหยัดครับ แล้วก็ไฟสองป้ายครับของโคโซครับ งบ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทนะครับ ป้ายทะเบียนอย่างนี้ เป็นไฟท้ายนี่ไฟเลี้ยวนี่ใช้เป็นไฟตาแมวนะฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวเดิมเอ้ยไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวเป็นตาแมวนะฮะ ส่วนเบาะนี่เป็นเบาะสับนะฮะของพี่หมีขั้วโลกรามอินทรานะครับ ใช้ได้ครับงานดีเลยครับ สวยด้วยครับ นี่ก็จะเป็นน็อตตรงสเตอร์นะฮะ น็อตสเตอร์ไทเทเนียม ครับผมอันนี้ก็เหมือนกันแหวนรองไว้ด้วยในตัว และนี่คืออ ที่ครอบสเตอร์หน้าแล้วกันครับ ก็สวยไปอีกแบบนะฮะสเตอร์หน้าแล้วก็ไล่น็อตไปทุกส่วนเหมือนเดิม ครับผม <coughs> และนี่ก็ข้างหน้าก็ชุดเดิมครับ จานน็อตไล่น็อตฝั่งโคนไล่น็อตปั๊มไล่น็อตครับผม แล้วก็แต่แต่งครับ แล้วก็นี่ครับตีนเป็ด ที่รองขาตั้งครับใช้ได้เลยครับแล้วก็ไล่เปลี่ยนใส่แหวนลงไปครับผม จุดไหนใช้ได้ก็ใส่ไปครับนี่ ตรงนี้ตรงนี้นะฮะ <coughs> โอเคครับผม ยางเป็นยางเดิมบางที่ไม่รีวิวก็คือของเดิมหมด โอเคครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ